สวัสดีครับ Just A Bike นะครับ ปั่นจักรยานง่ายๆก็แค่ออกไปปั่นนะครับ 7 เมษายน 2025 นะครับ เดิมว่าจะปั่นให้ครบ 100 กิโลเมตรภายในวันที่ 9 แต่เหลือเวลาอีก 2-3 วันเอง ไม่น่าจะครบนะครับ ตอนนี้อุปสรรคก็คือยางหน้ามีการรั่วซึมนะ ไม่สามารถปั่นไปไกลๆได้ ก็จะปั่นให้ได้นานที่สุดนะ ดูว่าลมยางมันออกไปมากไหม วันนี้ก็คงไม่ได้ปั่นไปไหนไกลนะ อย่างที่ว่ายางมันรั่ว ยางมันซึม ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ปั่นเพราะว่าไม่สบายนะครับ เหมือนมีอาการเป็นหวัดเรื้อรัง แล้วก็น้ำมูกเยอะมาก นอนลำบากมาก นี่ก็ยังไม่หายนะ แต่รู้สึกว่าใกล้ๆจะหายแล้วต้องรีบออกมา ออกกำลังกายให้มัน ร้อนให้มันแข็งแรงอะไรเงี้ย รู้สึกว่าถ้าได้ออกกำลังแล้วมันจะ ทำให้ ร่างกายต่อสู้โรคได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ อากาศวันนี้ก็ มีเมฆฝนนะ ตอนนี้ก็มาทางซอยข้างวัดไร่กล้วยนะครับ จอดแวะถ่ายรูป นิดหน่อย แดดกลับมาเปรี้ยงอีกแล้ว งงกับสภาพอากาศ แต่ก็ดีได้โดนแดดบ้าง ตอนนี้เส้นทางในการปั่นมันเหมือนจะมุ่งหน้าให้ไปปั่นรอบอ่างเก็บน้ำนะ ก็คิดว่าเลยตามเลยว่าจะปั่นรอบอ่างสักหนึ่งรอบนะ ปั่นมาได้สักพักก็เกิดอารมณ์รีแลกซ์ แล้วก็คิดว่า ชอบปั่นแบบ ไปตามถนนคอนกรีตนะ ไม่ค่อยชอบปั่นไปถนนแดงๆเท่าไหร่ เพราะว่าไม่อยากให้มันยางมันรั่วนะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจักรยานเลย แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มชิล แบบ ลมปะทะ แดดร้อนๆเหงื่อออกหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเรื่อยๆไม่ต้องดูมือถือ ชิลไม่ต้องมีเป้าหมายอะไรเงี้ยรู้สึก ป่วยๆแบบนี้ก็ได้พักหน่อยนึงอะไรเงี้ย ค่อยยังชั่วหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปเส้นรอบอ่างแล้วนะครับผม จริงๆไม่ค่อยอยากปั่นเพราะว่ายางมันอาจจะรั่วได้ แต่ว่าก็ มันไหลมาตามความเคยชินน่ะ ปั่นได้ระยะหน่อยก็ดีได้ ขาจะได้มีแรงแล้วก็ คิดว่านะถ้าปั่นรอบอ่างรอบหนึ่งนะ ไอ้ไข้หวัดนี้น่าจะทุเลาลงไปเกือบหมดแล้ว เพราะว่ามันจะใช้ แรงในการปั่นเยอะ แต่เวลาปั่นจริงๆก็ค่อนข้างจะต้อง concentrate นะ ปั่นเรื่อยๆไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้จะแวะถ่ายรูป ในอ่างนะครับ เดี๋ยวจะเร่ง speed แล้วว่างั้นเถอะ ตอนนี้ก็รู้สึกสงบเพราะว่าไม่ได้ยุ่งกับมือถือเท่าไหร่ <coughs> แล้วก็เปิดมือถือดูเมื่อกี้ ปั่นไปได้ประมาณ8กิโลละ ต้นไม้โดนไฟ ไม้โดนไฟไหม้ ยังไม่ตายนะยังมีใบเขียวอยู่ พอข้ามมาฝั่งที่เป็นป่าก็ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวจะ ใส่ชุดกันฝนไปก่อน ตอนนี้ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยเลยต้องใส่ชุดกันฝนแล้วครับ กลายเป็นผู้ประสบภัย ฝนตกตกหยุดหยุดก็หยุดไปแล้วนะ ตอนนี้ก็มาจอดตรงแอ่งน้ำเขาเรียกอะไรนะทางน้ำนะตรงสะพานเขาก็มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่นะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง เขาก็เคลียร์หินออก โอ้เขาก็ทำทางน้ำคอนกรีตเลยตอนนี้วิ่งสบายเลย น้ำไปถึงนู่นสะพานนู่นเลย เขาก็ทำข้างๆเป็นหินโขดหินเนี่ย ข้างๆกูหิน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  มันก็ดีตรงที่มันไม่ ถล่มนะแต่ว่ามันก็ดูเป็นมนุษย์ทำ landscape มากไปหน่อย ทีนี้ก็ไม่มีวิวทิวทัศน์แบบเดิมนะก็จะเป็น ทางน้ำไหลเข้าอ่างแบบใหม่นะ เขตบางพระก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยเนาะ เขาก็หมั่นทำเนาะเพิ่มทางจักรยานนี่ก็ลาดยางใหม่ตรงที่เราออกมาก็มีการโค้งการกระแทก นี่ก็ทำลำรางใหม่ ก็ดูมีการ ปรับปรุงพัฒนามากกว่าเขต Siracha เยอะ ตอนนี้ก็อยู่ในดงจักจั่น ก็เลยว่าจะถ่ายบันทึกเสียงจักจั่นให้ฟังกัน ไปเลย ตอนนี้เราก็จอดชมวิวกันสักเล็กน้อยนะครับผมดูความเปลี่ยนแปลงของขอบอ่างนะครับ วันนี้ก็มาแวะพักกินข้าวกันนะครับที่ East Tech ที่เขาก็ขุด ลอกคลองที่ระบายมาจาก น่าจะอ่างเก็บน้ำนะ วันนี้เปิดหูเปิดตานะมีเห็นอะไรแปลกๆเยอะแยะเลย กี้ก็ซิตี้ยกสูง <laughs> ตลกดี ตอนนี้ก็ขึ้นเนินมาได้แล้ว กำลังมุ่งตรงไปที่สุสานเขาฉลาก ไม่ได้ปั่นทางนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่ามีเหตุฆาตกรรม แล้วก็พยายามเลี่ยง เส้นทางนี้นะ แต่วันนี้มันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า ถ้า ปั่นกลับไปทาง ถนนสุขุมวิทมันจะอันตรายกว่าเพราะรถจะเยอะกว่า อันนี้จะเป็นเส้นที่รถค่อนข้างน้อยนะ ก็เลยต้องปั่นไปเส้นนี้
ปั่นจักรยานง่ายๆก็แค่ออกไปปั่นจักรยานปั่นไปดูวิวไปรับลมปั่นไปชื่นชมกับธรรมชาติหนทางจะไกลผ่านร้อนฝนหนาวไม่เคยหวั่น ออกปั่นตอนเช้ามืดกลับบ้านตอนเที่ยงวัน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ปั่น เพราะชีวิตมันผูกพัน ออกไปปั่นจักรยานออกเดินทางแล้วสบายใจได้ใช้ร่างกายพร้อมใช้หัวใจในการเดินทาง ทริปนี้มีความสุขเพราะมีเพื่อนร่วมปั่นจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน ความรู้สึกเหมือนกลับเป็นเด็กอีกครั้ง หัวเราะและยิ้มไปกับเรื่องคำคำ ความสุขไม่สิ้นสุดเราปั่นไปจนสุดทางการผจญภัยเล็กๆบนหลังลานจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน Just a
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว ก็จบวันที่2นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะปั่นครบ 200 กิโลเมตรไหมเดือนนี้ โอเค
Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน
มุ่งหน้าสู่ 2,000 Subscribe ขอเชิญเพื่อนๆมาช่วยกันกด Subscribe ช่อง Big Boy 77 ครับ